สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่สวนชมทุ่งนะครับผมสวนอินทผลัมนะครับ อยู่บ้านโนนจิกนะครับตำบลนาสวงนะครับผม อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลนะครับ นี่ครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับเดี๋ยวมานำเสนอสวนอินทผลัมสวนนี้ซึ่งมีความน่าสนใจนะครับ เห็นแกไปขายอยู่หน้าโลตัสครับเลยสอบถามว่าสวนอยู่ไสก็เลย ได้เสาะหานะครับตามมาจนเจอนะครับ ค่อนข้างที่จะอยู่ลึกนะครับ ไกลนะครับ แต่ก็ได้ ดันดนมาตัวไหนครับ ลูกใหญ่นะครับ คลิปก่อนสวนนั้นว่าใหญ่สวนนี้ก็ใหญ่ไม่ไม่ต่างกันเลยนะครับผมเดี๋ยวไปสอบถามแล้วนะครับเนาะว่า ปลูกจากปีคือต้นใหญ่แท้มันนี่พี่น้องเดียว โอเคนะครับเดี๋ยวผมพาเบิ่งครับผมไป เฮ้ยพี่น้องเลยมันดีนะ เป็นตะเบิงไงพี่น้อง เป็นต้นมันเดียวต้นใหญ่เนาะ ดูแต่ละต้น จันเต็มเลยนะครับเห็นไหม เดี๋ยวผมสิพาเขาไปสอบถามเรานะครับอยู่ในสวนทางในนะครับผม เดี๋ยวนะอุ้ย ไปไป คุณอายเรานะครับเนาะอยากพาไปเบิ่งนะครับเดี๋ยว ปึ๊บ ปึ๊บ อ่านี่นะครับของสวนสวัสดีครับพี่คุณพี่ครับสวัสดีครับ
ครับผม
อายซื้อยังเราอาย
สมจิตครับผม สมจิตมีทองขาว
โอ้สวนนี่อยู่ซื้อสวนยังเกาะยังเกาะ
สวนบ้านสวนชมทุ่ง
บ้านสวนส้มถุงเนาะอยู่พิกัดบ้านเลย
มนุษย์จิก
บ้านนั่น
ตำบลนาสวง
ตำบลนาสวงอำเภอเดช
อำเภอเดช
จากผม น้ำแนมไปมันต้นใหญ่แห่งปลูกมาจากปีเนาะเนาะ
ต้นนี้ต้นใหญ่รุ่นใหญ่ก็จะ เขาไปที่หกครับเขาไปที่หกต้น
หกปีบ่เนี่ยผมรู้สึกว่ามัน มันต้นใหญ่นะ
ก็ได้ผลผลิตตั้งแต่
บ่
สองปีกว่าครับ
ไอ้ปลูกมาจากไอ้ปลูกมาเดี๋ยวหกปีเดี๋ยวนาทีเท่าไหร่ครับไอ้
แนวที่ปลูกตอนนี้รุ่นใหญ่เนาะรุ่นต้นใหญ่นี่เนาะ
ครับครับเอาครั้งแรกเลย
อันไหนก่อน
ตั้งแต่ปลูกครั้งแรกเลยนะครับ
ใส่เนื้อที่เห็นบ่
ครับ
เนื้อที่ สามไร่ครับ
สามไร่แต่ปัจจุบันนี้ก็เพิ่มมาอีกบ่
เพิ่มขึ้นมาอีกแน่เล็กน้อยรุ่นแรกก็สิประมาณ
เล็กน้อยเนาะ อ๋อ
ห้าไร่หกไร่ประมาณเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณหกไร่
ในผลผลิตมานี่รู้สึกว่าแต่ละแต่ละต้นมันจันหลายแห่งไหมดูเดี๋ยว
ครับ
ได้ผลผลิตมาจากจากปีแล้วอ้ายเนี่ย
ปีนี้ปีที่สามเลย
ได้ปีสามบ่
ที่สามปีที่สี่ปีที่
สามปีสี่เนาะ
สามหรือสี่นี่แหละบ่แน่ใจปีที่สี่แต่ปีแรกสี่สี่ได้ต้นนั้นนิดต้นน้อยนะ
อ๋อ อ๋อ
ที่ได้เต็มเต็มที่นี่คือสามปี
อ๋อครับครับไอ้รู้สึกว่า แปลน แปลน แปลนแห้งเลยเออต้นใหญ่แล้วก็แต่ละต้นนี่ จันหลาย
ครับผม
โอ้ต้นจันหลายดีอะ เดี๋ยว ไปย่างไปเบิ่งอ้อยเบิ่งไปเบิ่งต้นเนี่ยสูงสูงเลยเบิ่งเดี๋ยวสูงเบิ่งเดี๋ยวต้นนี้ตั้งแรกเล่นบ่อายต้นตั้งหลายไหม
ครับรุ่นแรกๆครับมัน
โอ้สูงเดี๋ยววะ มีปัญหานี่ครับ <laughs> เวลาตัดนี่ต้องใส่บันไดมันว่านี่
แม่นครับตอนนี้เริ่มใส่บันไดแล้วใส่ปีนแล้ว
อ๋อ เบิ่งเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
เวลาทำงานครับเริ่มยากขึ้นยากขึ้นไปนำทุกปี
<laughs> บักสูงนึงไหม
เวลา เวลาสมเกสรเนาะมันก็ยากขึ้นไปเรื่อย
อืม ทั้งหมดนี่เป็นเอ่อ สายพันธุ์บาฮี
ครับเป็นบาฮีในเหยื่อ
เนื้อเยื่อทั้งหมดเลยบ่
แม่นครับก็มีเมล็ดแหน่อยู่ส่วนหนึ่ง
อ๋อ มีเมล็ดอยู่ส่วนหนึ่งนิดหน่อยเนาะ
เล็กน้อยเป็นอาศัยอาศัยตัวผู้
อาศัยตัวผู้โอ้
แม่นถ้าเป็นตัวแม่ก็รสชาติดีก็ดีไปนะ รสชาติบ่ได้ก็เอาออกจังซั่นนะสำหรับเมล็ด
เบิ่งเด้อมันสูงไหมมันมันต้นมะพร้าวต้นปาล์มสูงขนาดนี้เบิ่งเด้อ เออ ใส่ ปลูกแรกมี ปัญหาหยังบ่อ้าย
ปัญหาของอินทผลัม
ครับ
หลักๆก็คือด้วงครับด้วง
ด้วงด้วงเนาะเขามีวิธีแก้บ่
วิธีแก้ถ้าแก้แบบสิแก้เลือกแก้แบบใดเลือกแก้แบบ แบบชีวภาพ แบบพวกใส่พวกบิวเวอเรีย
อ๋อ
พวกถ้าเป็นอินทรีย์ก็เป็นยาฆ่าแมลงทั่วไป
ปัญหาหลักเลยคือด้วงเล่นบ่อ้ายเนี่ย
ถ้าเขาสิแก้ด้วงเด้
อ๋อ
แต่ส่วนมากอยู่นี่สิพยายามเฮ็ดให้เป็นอินทรีย์แต่บ่ถึงขั้นกับว่าเต็มร้อย
อ๋อ ครับครับ
คันไหนนี่ก็คือสิเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์พุ่นละไปในทางอินทรีย์
อ๋อครับครับ
สังเกตเบิ่งผลผลิตอาจสิมี
อืม
แมลงแหน่เล็กน้อยมีเพลี้ยแหน่
อ๋อครับ
ที่เราบ่ได้ฉีดยามันนั่นนะ
ส่วนใหญ่แล้วไอ้ได้ผลผลิตเป็นเดือนใดเนาะของของไอ้ของปีนะของสวนนี่นี่
ผลผลิตบ่
ครับ
ปีนี้ผลผลิตก็สิมาช้าจักหน่อยแก่ช้าแก่แก่ช้าก็สิ
แค่ทราบบ่
ถ้าให้หวานจัดๆก็คือเดือนสิงหาครับ
สิงหาเดือนหน้าเนาะ
เดือนหน้าสิมาอีกอีกอาทิตย์กว่าๆนี่หวานเจี๊ยบเลย
สิหวานเจี๊ยบเลยบ่ อืม
ตอนนี้ช่วงนี้ก็ย้อนขายไปตัวใดมันหวานแห้งก็ย้อนลงไปก่อน
เออ มันหลายใหญ่ <laughs> ต้นใหญ่ทุกต้นเลยหวานที่เมื่อกี้ก็หวานอยู่ถือว่าโอเคแล้วครับ
ก็หวานอยู่ครับแต่ว่าแห้งมันแห้งบ่ทันได้ทั้งแซงทั้งอันนี้ปานใดนะ
อืมมันมันหวานเป็นอันนี้เนาะ
มันก็ต้องรออีกสักนิดนึงสักอาทิตย์นึงนี่คือสิ คือสิเจี๊ยบคือสิบ่ผิดหวังสำหรับคนมักหวานนะ
<laughs> อ๋อ
ช่วงนี้มันอินทผลัมมันก็คนคนกับแต่ละคนก็มักบ่คือกันเนาะ
อืม
บางคนก็อยากได้หวานโดดเลย
ป้าแซงนั่น <laughs> ปนโปดไป โอ้ คุณใหญ่เลยว่ะ <laughs> บางทีต้องครับพี่น้อง
ตอนนี้ก็ยังบ่ทันใหญ่ปานใดดอก
<laughs>
อันนี้ใหญ่กว่านี้
เมื่อวานกับไอ้ไปเบิ่งของไอ้อีกสวนเขาเจ้าก็ใหญ่หรือว่าใหญ่ตัวนี้ก็มันใหญ่พอๆกันเลยใหญ่แห้งไหมมีสูตรอหย่างบ่ในการบำรุงมันได้
สูตรบำรุงบ่อินทผลัมอยู่สวนนี่
แม่น ของของสวนไหนแหละ
อยู่สวนนี่สิสิเน้นเป็นเป็นทางอินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์
เน้นอินทรีย์เนาะ
แม่นครับเน้นอินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์
อืม
กับสีทางใบซอยในเล็กน้อย
อืม
ทางใบก็เป็นอินทรีย์คือกันล่ะ พวกน้ำมักเปลือกหอยเปลือกปูพวกนั้นนะของชีวภาพครบพันธุ์ส่วนมากสิเฮ็ดจังซั่น
อืม
พอมาฉีดแล้วก็รู้สึกว่าใบมันเขียวสดชื่นดีก็ต้องไปต่อนะ
อ๋อครับ ให้ผลผลิตปีละเทื่อเนาะอินทผลัมเรา
ปีละเทื่อสำหรับผลผลิต
อ๋อปีนี้ราคาเป็นไงเนี่ยคิด
ปีนี้ก็สิ drop ลงจากปีก่อนๆนั่นหลายเติบอยู่
หลายเติบเลยบ่มา
แม่นครับ ปีนี้อยู่สวนก็ขายอยู่สามร้อย
สามร้อย
แม่นลูกใหญ่
ปีแล้วขายเท่าใดนี่
ปีที่แล้วก็สามสี่ร้อยตั้งไว้สี่ร้อยพอดีโควิดเข้า <laughs> ก็เหลือสามร้อยก็ยังสามร้อยห้าสิบสามร้อย
<laughs> ได้สามร้อยคือเก่า อ๋อ
พอดีโควิดเข้า
เบิ่งดิมันแต่ละต้นนี่มันโอ้มัน น้ำหนักสุทธิแต่ละจันนี่
อยู่ประมาณ เจ็ดโลถึงสิบโลขั้นต้นใหญ่เลย
อืม
เพราะว่าอยู่นี่
อืม
ลักษณะการทำงานอยู่นี่บ่อยากให้ ถ้าไปตัดแต่งออกหลายนะครับคือต้องการหน่วยใหญ่
อืม
ถ้าเอาไอ้จันหลาย เราก็ต้องตัดเส้นบ่ให้มันแต่งออกหลายๆนะครับเพื่อให้มัน สมบูรณ์ขึ้น
อ๋อครับ
ถ้าเอาหลายมันก็น้อยๆถ้าเราบ่แต่งเลยมันก็น้อยๆ
น้อยๆ
แม่น
แบบผมเห็นอั่นสวนลางสวนเลาเขาเลาไอ้ไอ้เขาเอิ้นว่าจั่งใดเสียดาย
เสียดายแม่นเสียดายเสียดาย
เสียดายก็บ่กล้าเด็ดถิ้ม
บ่กล้าเด็ดถิ่ม
ลูกมันก็น้อยบัดนี้
การหลงกันหน่อย
ฟาด <laughs> มันก็มีอันนี้แหน่คือว่าเนาะ
เพราะว่าลูกน้อยกับลูกใหญ่ก็ต่างกันแน่อยู่คือความรสชาติ
แม่นความประสานก็สิอั่นนำกันอยู่ดอก
ปีปีนี้ก็ทดลองเบิ่งอยู่ได้ว่าสิเพราะว่าต้นมันสูงแล้ว ว่าสิบ่แต่งผล
ครับ
พอไปลองแล้วเบิ่งต้นหนึ่งแล้วผลปรากฏว่า สิบ่แต่งนั่น รสชาติยังบ่ถูกใจเจ้าของวันซะ
อืมแล้วต้นเตี้ยๆจั่งใดคือตัวนี้คือบ่คือหรือมันเกิดมันไอ้ปลูกฤดูบ่นี่ตัวนี้คือเตี้ยแท้
บ่ครับต้นนี้ ต้นนี้มันเพิ่งฟื้นเพิ่งฟื้นจากโรคราโรค โรคราพวกโรคราทั้งใบทั้งรากกันนะครับ
บ่ปลูกพร้อมกันกับหมู่อยู่บ่เนี่ย
แม่นครับตัวนี้
ป๊าดมันครึ่งต่อครึ่งของซุหมู่มันเลยเนาะ
มันเพิ่งฟื้นใบมัน
อืม
ก้านใบมันเริ่มสิซัดแล้ว
แต่ว่าไอ้ผลผลิตก็เต็มหมดเลยล่ะพู้นน่ะติล่ะ
ผลผลิตแต่พอใช้ได้ครับพี่
บ่สุกปานใดเนาะยังเขียวอยู่เนาะ
แม่นครับ
โอ้ตัวเนี้ยนี่ล่ะเป็นตาเบิ่งแรงเอ้ย
แต่มีต้นนี้กับพ่อหมู่คือกัน
ตัวนี้ก็เพาะหมู่แม่นบ่
มีสองสามต้นที่เพราะว่าช่วงปลูกปีแรกมันเป็นน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมนี่
อ๋อ โอ้น้ำท่วมบ่อยู่นี่
แม่นครับ
อืมตอนนี้ก็ให้ระบบน้ำเป็นไอ้อิหยังก็ไอ้ สายยางตัวนี้
ระบบน้ำหลายอย่าง
สายยาง
ง่ายๆแบบง่ายๆแบบว่า
เอาง่ายๆก่อนเนาะ
เจาะให้มันเด้งออกก็ออกนะเวลาเปิดมันน้ำทอ
อืม มีแผนสิปลูกไอ้เพิ่มอีกบ่อ้าย
ครับคือสิพ่อแหละครับเพราะว่าราคามันผันผวนบวกกับต้นมันใหญ่แหละมันเฮ็ดยาก
แม่นผมว่ามันต้นมันใหญ่ในการตัดคือจะยากเป็นตายากเนาะผมว่า
เพราะว่า แม่มันสิยากขึ้นไปเรื่อยนะ
อืม
บวกกับอายุเฮาก็สิ หลายขึ้นก็สิมาปีนต้นไม้ทุกเช้าแรกมัน
อืม <laughs> คนมาเที่ยวหลายบ่แต่ละเอ้อ
แต่ว่าช่วงนี้เปิดสวนมาสามมื้อก็เริ่มครับ
อ้าวเพิ่งเปิดมาจ้ะนี่อ้าวบ่มาถูกติล่ะขนาดนี้
แม่นครับเพิ่งเปิดมาสามมื้อ แม่นครับเพิ่งเปิดมาสามมื้อ
โอ้ยก็เกือบมาบ่ถูกเกือบมาบ่ถูกช่วงตั่วนี่กำลังเปิดสวนเออ
แต่ปานนั้นก็ยัง บ่ทันคักใจเจ้าของ
บ่มันบ่ทันได้สุก
ครับบ่ทัน
มันยังบ่ได้สุก
บ่ทันได้เตรียมความหวานบ่ทันได้เตรียมใจเจ้าของ
เออมันผมเบิ่งแล้วมันยังเขียวๆแหน่อยู่นะคันแม่นมันก็บ่ทันได้ เต็มที่แล้วน้ำบันสุกคนกับบันอันนี้ละมามันก็ได้แต่ถึงมันก็บันสุกเนาะก็เห็นอยู่
ก็สุกเป็นบางส่วนก็คือบางต้นช่วงแต่ว่าส่วนใหญ่นั่นคือเป็นสิงหานี่คือสิแซ่บนะครับ
อืม อ๋อ
แม่นครับแต่ส่วนใหญ่เลยส่วนใหญ่เลยช่วงนี้ก็ต้นใดต้นใดมันแก่ก็ดึงเอาไปขายก่อน
อืม อ้ายเอามาจากแรกเอามาไอ้ไปซื้อต้นมาไสเนี่ย
ต้นพันธุ์บ่
แม่น
ต้นพันธุ์มันอยู่โคราช
มาจากโคราชเลยบ่
สวนใหญ่สวนใหญ่เพิ่นอยู่โคราช
สวนไหนเลยเนาะ
แม่น เดี๋ยวก็ไปเรียนรู้นำเพิ่นมาส่วนหนึ่งกับเราเฮ็ดเองส่วนหนึ่งเฮ็ดหานะ
โอ้โฮ แต่ก่อนหม้องนี้เป็นนาแม่นบ่
แม่นครับเป็นนาเป็นที่นา
เป็นที่นาเนาะ ปรับมาเป็นสวนอินทผลัมซึ่งโอ้ยเป็นตาเบิ่งแรงแหมมันใหญ่โล่ง
ครับ
บ่รก โล่งแรงถือว่าได้โอเคเลย
ไปทางลุ่มพู้นส่วนหนึ่ง
อ้าว
แต่ว่าทางลุ่มก็เป็นเพาะเมล็ดต้นทดลองเพาะเมล็ด
ตั้งแต่แรกๆแม่นบ่เถาะ
แม่นครับ
อืม
ถ้าตัวใดบ่ไหวก็ไปแต่เมล็ดก็มีดีอยู่แต่บางส่วน
มันแต่มันน่ะเปอร์เซ็นต์กลายพันธุ์ก็สูงเนาะ
กลายพันธุ์สมมุติว่ากลาย มันก็เสียเวลาอยู่ถ้าเปรียบเทียบกับผู้ผู้อยากปลูกเนาะ
อืม
ปีหนึ่งผมปลูกไปเมล็ดยี่สิบต้น ผมสิได้ตัวแม่ ที่รสชาติดีๆสองต้น
ยี่สิบเดือน
แม่นครับ
<chuckles>
นอกนั้นก็เป็นฝาด
อ้อ
กินบ่ได้
อืม
แล้วก็เป็นตัวผู้
อ่าส่วนใหญ่แล้วแต่พอเมล็ดนี่เรากำหนดต้นบ่กำหนดตัวผู้ตัวเมียบ่ได้เนาะ
บ่ได้ครับแม่นกำหนดตัวแม่นกำหนดว่าเป็นตัวเมียจริงแต่ว่ารสชาติต้องรอพิสูจน์อีกตอนมันออกผล
โอ้เลย โอ้โฮเสียเวลา เสียเวลา
แม่นมันมันก็พอได้อยู่แต่ว่าบ่บ่ถึงขั้นกับเสียทั้งหมดแต่มันได้น้อย
นั่นแหละมันก็ มันก็ได้น้อยไงมันเสียเวลาที่ว่าเราต้องมารอคอยว่าชิมว่ามันสิหวานบ่หวานเราต้องมาลุ้นอีกมันเสียเวลา
แม่นครับ แม่นแม่นมันต้องมาลุ้นอีกมันต้องมา
บ่หวานเราก็เสียเวลาเลยล่ะต้นนั้นก็ถิ้มไปซื่อ
แม่น ถ้าสำหรับคนสายอยากปลูกเมล็ดเนาะก็ขอให้มีเสริมๆกันนะ
โอ้ อืม
ถ้าผู้อยากปลูกใหม่แต่ถ้าอยากปลูกใหม่ตอนนี้ผม อยากให้เป็นแนวทางแบบผสมผสานไปอะ
เอาไว้อันนี้เนาะ
แม่นครับ
สมกันไป
ถ้าเป็นเชิงเดียวมันสิบ่ไหวแล้ว
อ๋อ
แต่โครงการใหม่ผมกำลังลงเตรียมตัวลงหลายอย่างอยู่
เฮ็ดอันอันนี้บ่
สวนแอปเปิลหน่วย
โอ้ สวนแอปเปิล
แอปเปิลมาตัว สลาอินโด
โอ้ เดี๋ยวเปลืองแต่ว่าสวนแอปเปิลใน
ครับกำลัง
อุบลเนาะ <laughs> ว่ามันเกิดอยู่บ่หน่วยมันน่ะ
กำลังทดลองกำลังทดลอง เป็นหน่วยยังได้ซื้อมาเอามาเลี้ยงใส่กระถางไว้มันก็เป็นหน่วย
บ่
เออกระจายซื้อขึ้นมาหน่อยว่ามันน่าจะไปได้
โอ้ย จัดเลยกันอ้าย <laughs> เออ
แม่น แล้วปีหน้าพี่หื้นถ้าเป็นบ่เป็นจังไดก็เดี๋ยวก็ฮู้ผลนะ
อ๋อ
มาเฮ็ดเล่นเฮ็ดลองไว้ซะละ
ครับๆๆอืม
ตามประสา คน คนมักปลูกอะนะมักปลูกต้นไม้
อืม พามาเบิ่งพอหอมปากหอมคอนะบ่ได้อันนี้ล่ะคือก็ไผสนใจก็ไอ้ เอาเบอร์โทรไว้แหน่อ้ายเอ้ย
ครับผม
เบอร์โทรหยังน้อ
ถ้าอยากเข้ามาเที่ยวสวนเนาะช่วงเดือนสิงหานะครับอินทผลัมกำลังสุกกำลังแซ่บก็มา
ครับ
มาบ่ถึงก็โทรถามครับ
ครับที่จับจี
ศูนย์
พี เอส ด้วยเนาะ
ครับครับ
ผมผมกำลังจับ จี พี เอส มาเมื่อกี้
ครับจับ จี พี เอส มานำ
เบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรก็ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปดเนาะ
เก้าหกเจ็ดแปดห้า
ครับ สวนไอ้
บ้านสวนชมทุ่ง
บ้านสวนชมทุ่งนะครับเนาะเอาล่ะก็พามาชมพอหอมปากหอมคอครับก็จะได้ก็ขอบคุณหลายนะครับเด้อสวัสดีขอบคุณครับอ้ายขอบคุณครับ โอเคครับผมคลิปนี้นะครับกับพามาชมสวนอินทผลัมนะครับ บ้านสวนชมทุ่งนะครับ ก็ มาได้ตาม เบอร์โทรที่ลงครับก็อยู่นาสวงนะครับอำเภอเดชจังหวัดอุบลนะครับอยู่บ้านโนนจิกนะครับผม สอบถามได้ตามเบอร์โทรนะครับจะมา ซิมมาอย่างไรคนเปิดสวนได้สามหมื่นแล้วครับสามหมื่นแล้วนะ ก็ลองแวะเข้ามาดูนะครับสวนใหญ่นะครับค่อนข้างที่จะ ร่มรื่นนะครับสวนใหญ่แห้งไหมพี่บอลนี่ตัวนี้ไงครับพี่น้อง พาเบิ้งครับพ่อของป่าของก็ครับสนใจกลับมาสอบถาม รายละเอียดหรือมา ซื้อที่สวนนะครับก็ตามมีโลกนะครับรายละเอียดครับผมถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดกดแชร์จะขอบคุณมากนะครับ สำหรับคนที่บูเบิ้งใหม่ครับฝากกดติดตามไว้นะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะนำเสนอนะครับในรูปแบบของคนอีสานออนไลน์นะครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย